อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง หลวงพ่อสดจากมหาเทโร เทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจยาธิมหิ หลวงพ่อสดจากมหาเทโรศิษยานุศิษย์โสระโหปัจจยาธิมหิ อหังวันทามิสทาหลวงพ่อสดเถระสะเอตังคุณสวัสดิลาภังภวันตุเม พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาของ จักรพรรดินำมาให้มาให้เราหนา พ่อแม่หนาณชาลิติ พระอิติปิโสภควา พุทธังร่ำรวยธัมมังร่ำรวย สังฆังร่ำรวย พุทธังให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ธัมมังให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี สังฆังให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เตชะสุเนมะภูจนาวิเวอิตินยะปะรังยุเต ขอจงนำเอาโชคลาภ แก้วแหวนเงินทอง ข้าวของ มนุษย์สมบัติทั้งหลาย มาสู่ข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเถิด พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา พุทธังคุ้ม ธัมมังคุ้ม สังฆังคุ้ม พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ เอหิพุทธานุภาเวนะ เอหิธัมมานุภาเวนะ เอหิสังฆานุภาเวนะ อายุวันโนสุขังพะลัง